สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ หลายวันแล้วที่ยังไม่ได้ถ่ายเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่ติดอยู่ในบ้านนะครับ วันนี้รดน้ำต้นไม้เสร็จพอมีเวลานะครับ เดี๋ยวมาชมกันสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลองค์จตุคามรามเทพอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นของเงินไหลมารุ่นที่3นะครับ ที่ผมอยากจะถ่ายรุ่นเนี้ยเพราะว่า อันนี้เป็นวัตถุมงคลชิ้นเล็กๆนะครับ ที่มีความน่ารักนะฮะเหมาะที่จะแบบเลี่ยมใช้แบบเบาๆนะครับ แล้วก็ที่ พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือวัตถุมงคลเกี่ยวกับองค์จตุคามรามเทพเนี่ยที่ เป็นเกี่ยวกับหัวนโมเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ มาเจอในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นการออกแบบที่สวยนะครับ เนี่ยเรามาดูกล่องกันนะครับ ท้าวจตุคามรามเทพรุ่นเงินไหลมา3นะครับ โรงเรียนพระปริยัติธรรมพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะมีองค์เป็นหล่อร้อยองค์นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูนโมก่อนนะครับ ชิ้นเล็กมากนะครับ ไม่ได้ใหญ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ใช้ศิลปะแบบ ลงถมของนครศรีธรรมราชนะครับทำเป็นรูปองค์จตุคามนะครับ สวยมากๆนะครับ ขนาดเล็กจิ๋วนะครับ เนี่ยนะฮะ 1.2 เซน 1.1 เซนแค่นั้นเองนะครับเพื่อนเล็กนิดเดียวนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเป็นลงถมสีดำแล้วก็เว้น ไว้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะ ก็จะออกเป็นสีเงินลอยตัวขึ้นมาเป็นรูปองค์จตุคามนะครับ นั่งเหมือนชันเข่าอารมณ์เหมือนกับ รูปหล่อร้อยองค์นะฮะที่นั่ง เอามือวางไว้บนเข่านะครับ เดี๋ยวลองแป๊บนึงนะครับเนี่ย เนี่ยนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ ก็คือเอามือวางไว้บนหัวเข่าอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะก็คืออาจจะถอดแบบมาพอมันเป็นแค่ภาพ มันก็เลยไม่ได้มิตินะฮะแต่ก็ยังพอสังเกตได้นะฮะว่าใช้มือวางอยู่บนเข่าเห็นไหมฮะ นะฮะ ที่ผมชอบก็คือเป็นนโมแล้วก็เป็นเนื้อเงินแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะฮะเนี่ยนะจะเป็นนโมของนครศรีธรรมราชเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองไปหาอ่านเพิ่มดูนะครับ จะทราบว่า ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือในช่วงหนึ่งสมัยโบราณของเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย เขาจะมี เหมือนโรคระบาดนะครับ เหมือนโรคระบาดเนี่ยระบาดแล้วก็ ทำให้ทั้งเมืองเนี่ย ต้องอพยพหนีออกจากเมืองนะฮะเพราะว่า สู้กับโรคระบาดไม่ไหวนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีการ คิด สัญลักษณ์นโมเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้กับ ชาวเมืองทั่วไปนะครับ เพื่อใช้ติดตัวนะครับ หลังจากที่มีการดีไซน์ไอ้สัญลักษณ์นโมขึ้นมาเนี่ย ประชาชนเขาติดตัวปุ๊บ ทำให้รู้สึกว่าจะต่อสู้กับ เรื่องไม่ดีต่างๆได้โรคร้ายก็ค่อยๆจางหายไปนะครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่านโมเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ผู้คนศรัทธาแล้วก็พกติดตัวมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการดีไซน์ ของวัตถุมงคลสายองค์พ่อจตุคามรามเทพของนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้ของวัดออกเองนะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าจะ รายได้นะครับนำไปสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัววัตถุมงคลกันนะครับ เดี๋ยวซูมได้ประมาณนี้นะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นถมนครนะครับถมดำนะครับ นี่นะฮะแล้วก็นี่เป็นศีรษะนะครับนี่เป็นแขนนะครับ ก็องค์พ่อเนี่ยฮะวางมืออยู่บนหัวเข่านะครับ อยู่บนฐานบัวนะฮะ เนี่ยนะฮะ ค่อนข้างเล็กจิ๋วนะครับเซนกว่าๆเองนะครับ พกง่ายเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ เห็นมาเนี่ยนะฮะ16 ปีเข้าไปแล้วนะครับที่ผมเก็บมานะครับ นานมากๆนะครับนี่ชัดเลยนะครับเห็นไหมฮะเป็นรูปองค์พ่อแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะ เนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์นโมนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเป็นห่วง ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีการ ทำเหมือนผิวให้ขรุขระขรุขระนะฮะเนี่ยนะ ผมมาดูแล้วน่าจะเป็นเหมือนการหล่อนะครับแล้วก็เอามาลงถมอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับว่ารอยตัดเป็นยังไง เนี่ยนะฮะก็จะเรียบๆเห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเจอก็ลองเอามาใช้ดูนะครับถ้าตามความเชื่อโบราณก็คือป้องกันเพศภัยต่างๆแล้วก็โรคร้ายต่างๆได้นะครับผม สำหรับสัญลักษณ์นโมนะครับแล้วก็ยิ่งมีองค์พ่อที่เป็น จตุคามรามเทพที่ช่วยเหลือลูกๆขอได้ไหว้รับอยู่แล้วนะครับก็เหมือนประสานสิ่งศักดิ์สิทธิ์2อย่างเข้าด้วยกันนะครับ ก็น่าใช้ดีเหมือนกันนะครับผม วันนี้ เดินผ่านเราหยิบมามีอันนี้อยู่ก็เลยหยิบมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับเผื่อมีใครมีติดบ้านไว้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เราพบกันใหม่นะครับกับวัตถุมงคลที่เรามีติดบ้านอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับชมต้นไม้มาหลายวันวันนี้ดูวัตถุมงคลนะครับสวัสดีครับ